ศูนย์จุดห้า ไป ครับสวัสดีครับ เออีสานในกรุงหาอยู่หากินแบบเออีสานในกรุงครับมื้อนี้ก็มาบ่อร้างคือเก่า มายามมื้อแลง ที่แรกอยู่บนครับบานาพุ่น บานี้ก็เลยยับมาพี้นะครับตีทุนลอย ตีทุนลอยบานี้นะครับปลาเข้าบานี้นะ เฮ้ยเหี้ยโอ้โห ปลาน้อย บ่อยู่นะครับ ไม่อยู่ มื้อนี้ว่าสิมานะครับลืมไฟ โอ้ยปลาปลาจีนขึ้นแล้วนะ ลืมไฟมาได้แต่ไฟติดหัวมาครับ ขาดไปสามทุนแล้ว ตีขาดสามทุนแล้วเซ็งขนาดเลย ครับมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิได้บ่มื้อนั้นก็เบิดคืนแล้วมื้อนี้ก็มาลองมาอีก ไป มื้อนี้ตอนนี้มืดแล้วนะครับ ลืมไฟไหม โอ้ย เดี๋ยววะ ลืมไฟที่เป็นไฟส่องสว่างนะครับไฟขาดหัวเอามาอยู่ แนมบ่เห็น มันสิมืดกล้องที่แนมเห็นมีแต่ไฟตัวนี้ครับ ทุนลอยมันแล่นแล้ว เดี๋ยวเบิ่งทุนลอย เดี๋ยวเบิ่งทุนลอย นี่ ตัวนี้แหละ จมลิบจมแหลบจมลิบจมแหลบอยู่ <laughs> ก่อหลังมา หางเอ้ยว่ามันไอ้ปลาใหญ่ดึงจมยุบยับยุบยับอยู่ ไปไม่ไม่กระโดดอ่ะ
น้ำมีสวิงมา
มีครับ
นี่ครับ
สวิงนี่ครับเห็นดาวไหม
แล้วสวิงซะด้วย
อะไรเหมือนปลาอะไรมันกระโดด
น้ำกลางเลย
สวยเลย กระโดดวะ ได้ปลาก้อยแล้ว วันนี้
ไม่เห็นกลับเลย มองเหยื่อไม่เห็น
<laughs> มีอันนี้อยู่นะ มีกอยออยู่นะ ถ้าจะตีต่อ
แต่มองเหยื่อไม่เห็น
มองเหยื่อไม่เห็นแล้ว เอาละครับ เนาะ โตครับตอนเย็นนี่หน้านี่ครับโตเข้าใสสวย อ่า หลุดพอดีครับ สวยเลยทีเดียวเชียว นะหมันแล้วครับวันนี้ ได้ตัวนี้ก็พอแล้วมันอีสบ อีสบ ปลาอีสบครับไม่ใช่กระโตก เพราะอีสบครับมันเป็นกระโตกนะ บ่อีสบกันนวลจันทร์ โอ้สูงอย่างคักเลยโดดน่องเลยวะ อ๋อครับนะหมานแล้วครับ เบอร์หมากเบ็ดผมจะเป็น ชิโนะนะครับเบอร์ศูนย์จุดห้า โอ้ย ครับ นะ คือแล้วไปมันมาลืมไฟมา นี่พาดน้อย เพื่อนหางแดง โอ้ยมีไฟแนมเห็น นี่ครับแขนทุนลอยนะ ใส่ทุนลอยนะครับ เกี่ยวนะครับ วิธีผมเห็นนะครับ มัดหนึ่ง หมุน หมุน หลายรอบนะครับคิดว่ามันอยู่คนละ ตึงๆมือแล้ว แล้วก็สอดเข้าไปนะ นี่ครับสีอะไรแบบนี้ อยู่นะครับ นี่ ลอยผม โอ้ยมืดเนี่ยไม่เห็น <laughs> ไปไปแล้วครับหนึ่งแต้ม ตะเพียน ใส่งามๆเลย แนมไม่เห็นนะครับ <laughs> มันนี่เกี่ยวเป็นมันมันหมูนะครับ ศูนย์จุดห้า ปลาเขาดี นี่นะครับอยู่ประมาณ นี่ มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่ง โอ้ไข่เต็มทอง ไงเลย งามเลยครับ ครับ นะ เอาแล้ว ตอนนี้นะครับ ไฟก็เบิด ไฟที่ผมรีวิวเบิ่งให้เบิ่งอะ ไฟที่ขายกำลังขายดีๆใน TikTok อะ เนี่ยเบิ่งเอาโลด คราวเดียวครับ เบิด แบตเบิด โอ้ย แต่ว่าทางร้านรับผิดชอบอยู่นะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวใหม่มาให้ ตัวนี้มันแบตเสื่อม เขาจะส่งตัวใหม่มาให้ เบิ่งเขาสิส่งมาบ่ใน Lazada นะ ถ้าไผสิใช้ไฟตัวนี้ก็เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิมารีวิวอีกรอบหนึ่งว่ามันสิใช้ได้โดนคือไอ้เขารีวิวบ่ เราใช้เบิดแล้วนี่ สิเบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้วครับ แนมหยังบ่เห็นแล้ว เห็นส่ำนี้ล่ะ ว่าสิเปิดไปให้เบิ่งปลาจักสิเบิ่งจั่งใดเด้อบัดนี้ เดี๋ยวสิลองชาร์จแบตไปจักคราวนะครับ มี power bank อันหนึ่งอยู่ เดี๋ยวสิเสียบไว้จักคราว พอไอ้ พอเห็นหน้า อันนี้เบิดแล้วนี่ เบิดแล้ว เจ็บมือเลย โอ้ย เงิดหลาย ว่ามันเจอของใหญ่แล้วว่าแล่นมาอย่างคักเลย แล่นมาปลาใหญ่ ห่ามึงเอ้ย ได้เวลาครับแล้ว โอ้ ลมแรงซะเหลือเกินนะบ่ไหว ลมแรงขนาดเลย หนาว หัวปลา ปลาปลา ได้ ปลาโตกตัวหนึ่ง นะครับ กัด พอกินอยู่มายามมื้อแลง ปลาน้อยบ่เอาเนาะ <laughs> ปลาน้อยก็ตัวมันสิตายจั่งเอานะครับ ตัวบ่ตายก็ ปล่อยลงน้ำนี่ ครับ พอได้กินนะครับ อืมเดี๋ยวมาคั่วปลานะครับมื้อนี้ <laughs> คลิปคือจะสั้นแน่เนาะเพราะว่ามาฮอดแล้วมืดไฟบ่มี ก็เลยได้มาส่ำนี้ครับครับคั่วปลาครับ หาหยังมาครับ หาบ่ได้ครับ เอ๊ะ ไปคุยบ้านมันขาวเนาะ ถือไปอยากพอดีกินไปมื้อนี้ อือ นี่นี่ โคตรอ่อน ชอบ ชอบเกลือเอาไปกินแล้ว บอลสิได้ปลาใหญ่จักตัวเลยวะ ดึงยังแห้งเลยเออเธอเธอโอ้สู้กันนะ ดึงขึ้นมาแล้วช็อกเกอร์โอ้หาแดกดักนี่ ปลาสมนะตัวใหญ่ มันมีปลานี่นี่ ปลานี่ผมมักๆเลย ปลาตะเพียน ตะเพียนแดง ไข่บ่วะ กินเบิด บ่ได้ไข่กินเนื้อหลาย กินอ้วน บ่ติดเป็ดเขาติล่ะ ฉลาดหลายอะเพิ่นน่ะ มา คอเป็ดเลย มันนวลจันทร์อีสบเลยตัวนี้ เด็ดเข้าคือเรื่องแสงก่อน เด็ดเข้าของฟ้าเลย เรื่องแสงเลย ครับผม
ปลาอะไร
ไม่รู้ว่าอีสบหรืออะไรนี่นวลจันทร์ ไซส์กำลังพอดี
อ๋อเอาทำเลย
ทำเลย
ได้ตอนไหนตะกี้หรือไงนะ
ไอ้ช่วงก่อนมืดครับ
อ๋อ
ทำเลยกลับถึงบ้านโอ้นอนเลยกลับถึงบ้าน
เออ
เคยไปทำที่บ้านแล้วเขาร้องเรียน
เลย
ในหมู่บ้านเขาบอกว่าเป็นขี้ปลาก็บอก
อ๋ออยู่หมู่บ้าน
ครับทำปลาขายหรือเปล่าผมไม่ได้ทำปลาขาย ก็เลยทำเลยดีกว่าถึงบ้านนอนเลยล้างเล็กๆน้อยๆกลับแล้วไม่ไหวลมมันแรงเกินครับ
เออไม่กลับเลย
สู้ลมไม่ไหวแล้ว ขี้มูกไหลแล้ว ค้างคืนครับ
ครับ
คนเดียวน่าจะเข้าดีแล้ว
ที่ได้นินตัวอะ
อ๋อ
ประมาณสองตัวใหญ่ๆอะ
อืม อันนี้เงียบ มันก็เข้าอยู่ยังไงไม่รู้พอลมมาหายหมดเลย
เออ แต่ผมว่าลมมามันดีกว่านะ
ไม่มี
เหยื่อมัน
อ๋อ เมื่อกี้ก็กำลังจะเข้าแล้ว
เอาเลย
แต่สู้ไม่ไหว สู้ลมไม่ไหวแล้ว
อืม
ผมเรียกว่าจะดึกๆซะหน่อยโอ้สู้ไม่ไหวแล้ว ลืมเอาไฟมาครับผมลืมไฟ
ไฟเราเหรอ
ใช่ ว่าอายุลืมอะไรลืมอะไรผม
ผมก็ลืมสายไฟนะ เลยต่อได้แค่รถเองปกติมันต้องมาที่เรามองไม่ชัด
อืม ว่าอายุลืมอะไรนะวะ เราไปให้ช่างทำต่อสายไฟลืมเลย
อ๋อ
ทำเสร็จเรียบร้อย
แต่เกตถ้าไปทำปลาเค็มอ่ะ ผมไม่ขอดแล้วนะเกต
ปลาเค็มเหรอ
เออ ทำปลาเค็มมันขอดเกตแล้วแปะหลังเลย
ปลาเค็มปลาเค็มกับปลาส้มคนละอย่างกันใช่ไหม
เออใช่แต่นี่จะไปทำปลาต้มใช่ไหม
ถ้าตัวใหญ่นี่เขาแฟนน่าจะไปทำปลาส้ม
อืมเนี่ยมันทำได้หมดอะกำลังสวยเลยนะ
ใช่ไหม
อืม เนี่ยถอดที่ออกถอดขอดเกตให้แกก็ได้เออ
ตัวเล็ก
เดี๋ยวแล้วนะ
นี่ก็เล็กเกิน มันจะตายไงปล่อย
เรื่อยๆมันจะเข้ามาเนี่ย อืม
ไม่เห็นนานแล้วนะ
เมื่อวันอาทิตย์นี้ก็มาอยู่วันเสาร์นะ
อ๋อ ผมไม่เห็นเห็นตั้งแต่น้ำขึ้นแรกๆแล้วก็ไม่เห็นเขาอีกเลย
มาอยู่เมื่อกี้มันโทร
เห็นเขาไล่ปลาจีนเราก็อยากได้ปลาจีนบ้างครับน้าๆแต่พอเรามาตกทำไมเป็นอย่างเงี้ย พอเราตีทุ่นลอยมีแต่แบบนี้ครับติดขึ้นมาโอ้ย เดี๋ยวสักวันต้องเป็นของเราครับเจอกันคลิปหน้านะครับน้าๆสวัสดีครับ